ทุกคนก็
กลิ่นดอกไม้ ไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้ไม่ดูไม่ดูเนื้อ
อืมอืม จริงๆแล้ว
คนมีเราอะ enjoy กับการที่นั่งดูเขาคุยกัน ก็คือทุกวันหนูอะสามารถนั่งอ่านให้ทุกคนคุยกันได้ทั้งวันเลย หนูสามารถมาไลฟ์แล้วก็ดูทุกคนคุยกันได้ทั้งวัน <laughs> ไม่ถ้าลูกสาวได้ TikTok ยูนี้แล้วมัมมี่จะทำอะไรคะ
เออ นะพี่พิมขายงานเก่งขายงานให้หนูด้วยค่ะ อยากทำงาน
แต่ตอนนี้คือไม่ได้คิดเลย ขอบคุณนะคะ
มันต้องชนะเนาะ
แล้วเราต้องซื้อจากไหนเออจริงๆเป็นคำถามที่ดี ซื้อจากที่ไหนถูกที่สุด
เว็บปะ แบบไม่ได้จากแอปอะ
จริงเหรอคะมัมมี่จะเต้นโชว์เหรอ
ว้ายพรุ่งนี้รอดูเลย
อยากดูแล้ว อยากดู ขายจนเขาว่าเป็น เอ อาร์ เนาะ ได้ได้เป็น เอ อาร์ มาขอเป็น เอ อาร์
เออ
ซื้อจากเว็บถูกกว่าอ่ะทุกคน
ใช่เห็นไหม
ไหนวะ ไม่เจอ
แต่เหมือนมันมันคงง่ายกว่าแบบความเร็วอะในการซื้อในแอปมันสะดวกกว่า
อืม อืม
ที่ทำเมื่อวานมีเวลาทั้งวันก็ไม่ทำไม่เขียนแต่ว่ามันไม่ทัน
เดี๋ยวอีกห้านาทีไปแล้วนะคะ
พรุ่งนี้ว่างก็ไม่ต้องไป
อุ้ยแต่ว่าพูดถึงยี่สิบสี่พี่กิไม่ได้มาใช่ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรถ้าไม่มาก็ไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ live streaming
live streaming พี่กิมไม่ว่างเหรอคะ มีใครไม่ว่างอีกไหมคะ แต่ดู live streaming พวกหนูใช่ไหมคะ มาดูย้อนหลังได้นะ
เออ live stream ก็คือเลิศตรงที่มันดูย้อนหลังได้นี่แหละ ก็คือเอาง่ายๆคือจริงๆซื้อทุกอันที่ซื้อได้อืม
ซื้อเก็บไว้ดูย้อนหลัง
เสียงลงใส่สติเอา เพราะเสียงป้าเสียงรอบนอกน้อยเต็มไปหมดเลยใครพูดก็ไม่รู้มีเสียงด่ากันด้วย
พี่ก็ไม่ได้ไปค่ะ อืมพี่คิม
ดิวค่ะ
ไม่ใช่กูเอาเข้ามาเหรอไอ้เหี้ยเต็มกล้องเลยเต็มเสียงเลย
ซื้อ live streaming ดูย้อนหลังได้ค่ะ
ไม่ความจริงอะพี่กิดิว TikTok Universe
อ้าว ไม่ใช่ หยกไม่ใช่
ไม่ว่าไม่ได้นะเขาไปเปเดวี่ฉ่ำเลยนะมีคนบอกมา
เฮ้ยมาเปย์หนูบ้างสิ
ใช่ไหมคะ
มาเปย์หนูบ้าง
หนูได้รับข่าวสารมาถูกต้องหรือเปล่า
ล้อเล่นล้อเล่นหนูล้อเล่นนะ จอยจอยเราไลฟ์แบบจอยจอยอยู่แล้ว
เย่ เก็บสักที
ต้องอยู่นานละ
ถ้าเลยว่าโอเคก็ลงไปเลย
พี่เปแค่ตอกตอกใช่หรอ
จริงหรือเปล่า
คืนนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นนะคะไม่แน่ใจเหมือนกัน
อาจจะไม่ได้เออเออ
อ๋อเออใช่ทุกคนเราไม่ได้ขึ้นใช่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 
อืม คืออะไร
น่าจะเพลงที่เขาส่ง
แล้วทำไมเขาถึงไปติด
อาจจะเป็นเวอร์ชันอื่นแต่มันเราไม่เคยมี เอ๊ะ งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะคะได้ค่ะ
ได้เลยครับ
พี่เฮาเขาบอกเขาเปลี่ยนใจนะเขาตอนแรกเขาไม่มาเขาเปลี่ยนใจเขามาละ
เอ้ย
เขาเลิศเกิน
น่ารักที่สุดเลยค่ะ เป็นเบบีว่าไม่บินออกจากครูวันเนี้ย ไม่เท่หรอ
เท่อยู่นะแต่เสื้อแต่ว่าเสื้อมันน่ารักอะ
เออ คือมันน่ารักที่สุด
Sound check done not yet
Not yet
พี่ไม่มีตังค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะทุกคน
ใช่หรอ
เราเก็บตังค์ เปย์ในนี้แล้วเก็บตังค์ไปดูแฟนมีตดีกว่า
อืม
แล้วกรอบอ่ะ กรอบมีแล้วใช่ไหมสามสิบวิหรือลงแบบไม่มีกรอบ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ส่งให้
เราไม่ต้องส่งมาในนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าไปซื้อแฟนมิตมาดูกัน
ใช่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 
สามสิบวิจะดูไหมกูตัดแค่ยวงยวงนะ
ใช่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 
ตัดมาหนึ่งก้อนอ่ะให้ลงสักสามสิบ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเป็นคนจ้าบอะสุด
มาแล้ว มี donate บ้านนะคะ
เออ
มาบ้านไหนมี donate บ้างคะตอนนี้
มีทุกบ้านน่าจะตอนนี้
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่
บ้านบ้านทำโปรเจกต์ไหมคะ
ทำ
บ้านที่จีนก็มีนะคะทุกคนบ้านปิ่นก็มีบ้านหนูก็มีนะคะ
บ้านดันตาก็มี ใช่
ห้ามทำใช่ไหม
มะไม่ไม่ไม่
ได้ได้ได้ค่ะ
หนูเหรอ
ทำไมนะ
ทำนะ
ทำหน้าเครียดอ๋อทำหน้าปกติ
จบไม่ต้องกระซิบหรอก
ทุย
ไม่
ไม่ไม่ไปไปไกลอะ
ข้าวจะคว่ำ
ไลฟ์ ตลกมากนุ่น
มาโผล่หน้าได้ไหมจ๊ะ
คือ feel เหมือนนุ่นเพิ่งอ่านเข้าใจใช่ปะ
มาโผล่หน้าเร็วมาโผล่หน้าเร็วอุ้ยข้างหลังใครอะข้างหลังใครอะ
ว่า
หนุกไหม
ไฟเซเลบ
อ่ะคืน
เออ ดีฮะ
อ๋อ เจอแล้ว
ชื่ออะไรอะ
ปิ่น
ย่า
อ๋อมันเป็น
อะ
อะ
อะตอม
เออ
อะตอม
โอ้แก
แกก็คือผมแกบังไว้ทุกคนเลย
เป็นไงบ้าง
นี่ถามถาม
ฮะ
จริงหรือเปล่านี่มันได้รับข่าวสารมาว่าพี่กิกิกิไปเปย์ไลฟ์เดวี่
อะไร ไม่จริง
อ้าวอ่าโอเค
ไม่จริงพี่กิกิไม่เคยเปย์หนู
จริงเหรอ
เขาบอกเขาเปย์พี่แค่พี่ตองเขาบอก
ใช่พี่กิกิไม่เคยเปย์หนูเนาะ
อยู่อ่ะใช้
กระพริบตาปิบ
กระพริบตาบิดปิด
คนละแดช
ๆเป็นไงบ้าง
ช็อต
ฮะ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
สนุกปะไม่ใช่พอไปเล่นกันข้างบน
สนุกมากชอบเหมือนแบบตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นคนโง่มาโดยตลอดแต่จริงๆก็ฉลาดนิดหน่อย
เออ
สนุกอยากมาเล่นอีก
อยากไปด้วยอ่ะเออ ว้า
เห็นไหมเนี่ยพี่กิกิก็ให้แต่พี่อะตอมแหละ
ว้ายขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมล่ะเออ ทำไมอ่ะตาหนู ตาหนูเป็นแฟนยาย
Chinese fan gives you the title Queen of
ช่วยขับหน่อย ช่วยขับหน่อยนิดนึงขับหน่อย
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคขอบคุณมาก
อุ้ยทุกคนเอ้ยเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อน
เอออ๋อใช่ทุกคนเราจะต้องไปแล้วค่ะ
เออเราจะเตรียมตัวกันไหม
ใช่ใช่เราจะต้องไปแล้วค่ะทุกคน
อุ้ยขอโทษนะปิ่น
ใช่ ทำไมอ่ะ
เออพี่ค่ะปิ่นบอกเราว่าปิ่นจะเข้ามาถึงห้าโมงครึ่งนะคะพอดีรักษาสิทธิ์รออยู่ที่สยาม
อยากได้หมวกแบบอย่างนี้บ้างอะ
<laughs> พี่เจม
เพิ่งเห็นน่ะ
จบ
ตลกมาก
บายครับ
บายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน
โอ้
บ๊ายบาย
อุ้ยหนูมีคำถามพรุ่งนี้เราสามารถคือเราอ่ะเป็นโชว์สุดท้ายอยู่แล้วอ่ะเราสามารถใช้พื้นที่เวทีรวมพลแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
แต่เรามีรวมพลอยู่แล้วนี่
หมายถึงว่า
ใช้เวทีเลย
ไม่ได้ ไม่ได้หรอ
<laughs> รอดเกิน
ไม่เธอต้องถามพี่หรือเปล่า
อ๋อไม่บอกทราบเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไปถามให้นะคะทุกคน
บ๊ายบายครับเจอกันพรุ่งนี้ครับแล้วก็อย่าลืมตื่นมากดบัตรกันตอนสิบเอ็ดโมงเช้านะคะทุก
ใช่
นี่ทุกคนวาง
คน
agenda ให้แล้วนะคะพรุ่งนี้ทุกคนตื่นนอนตอนสิบโมง
ใช่
อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เตรียมตัวเปิดคงเปิดคอมใดๆตั้งแต่สิบโมงห้าสิบนะคะแล้วก็
จินด้าเจนเดอร์ เปิดคอมเปิดคอมเปิดวงเปิดบาท อาบนงอาบน้
เช็คเน็ตตัวเองนะคะตลอดเวลาแล้วก็กด
ยับ ยับ
ำเช็ดนงเช็ดเนต
refresh ตั้งแต่พอมันสิบห้าเก้าปุ๊บ refresh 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 แล้วพอมาสิบเอ็ดปุ๊บเข้าไปกดเลย
เช็คนงเช็คนิ้ว
อืม
ไหนหายไป
เขาว่ากันว่าใช้บัตรเครดิตจะเร็วสุด
ง่ายสุดใช่
จบแล้ว
ก็อย่าลืมสมัครสมาชิกแล้วก็ ใส่บัตรไว้ก่อน
ให้เรียบร้อย
ใส่บัตรไว้ก่อนเลยนะคะทุกคน
เพื่อความรวดเร็วนะคะทุกคน
พอเราจะได้กดปั๊บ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 เราก็ได้เลย พอได้เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยไปทานข้าว
มาหาพวกเราเออทานข้าวก่อนใช่
ไปทานข้าวก่อน ไปทานข้าวแล้วก็มาหาพวกเรานะคะ
เจอกันตอนห้าโมงเย็นครับ บ๊ายบาย
ใช่
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
bye bye วาง agenda ให้แล้วทุกคนพรุ่งนี้
อะไรอ่ะ
ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตาม agenda นะคะ
ขอให้ได้บัตรที่ทุกคนต้องการนะครับ
อ๋อคือ
แล้วก็มาเจอกันวันที่ยี่สิบสี่นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ด้วย บ๊ายบาย
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา เช็คเช็คว่าทุกคนเป็นยังไงบ้างกดบัตรได้ไหมสู้ๆนะคะ
เออได้บัตรไหมได้โซนที่ต้องการหรือเปล่า
สู้ๆนะคะ ทุกคนทุกโซนที่ทุกคนอยากได้
สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ ขอให้ได้ตามนั้น
ขอให้ได้
จริงทุกคนขายได้ทุกคนเลยหนึ่งพันที่มีพอแน่นอน
ย่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบคุณครับ นักวางแผนคนนี้เป็นของพวกเรา
ฮะ
นักวางแผนคนนี้เป็นของพวกเรา เดี๋ยวจะเอามุกปอดปอดหัวใจหัวใจไปเล่นกับคนอื่น
อ๋อ
มันต้องไม่มีแค่เราสองคนแน่ๆที่ตอบแบบนั้นน่าเป็นมีแพมอีกคนหนึ่ง
ไอแพม เราไม่ได้แปะ